วันนี้นะฮะก็จะมาทำสีปากให้คุณต้นหอมนะฮะโจทย์ก็คือคุณต้นหอมเขาอยากได้สว่างแบบสไตล์เด็กๆกันนะครับผมก็
เด็กอยู่จริงก็เด็กอยู่อยากให้เด็กกว่านี้อีก
ใช่ เพราะฉะนั้น ปากเด็กนะครับก็จะต้องใสๆสว่างเพราะฉะนั้นผมเตรียมสีทั้งหมด3สีนะครับเริ่มจากสีเนี่ยผมจะทารองพื้นไปนะครับมีกลิ่นสีเหลืองนิดๆนะครับเพื่อให้ปรับปากสว่าง
สีเหลืองนี่เหมือนกินขี้เปล่ะคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือปรับเพื่อให้ปากสว่างเสร็จแล้วสีที่2ที่ผมจะลงอันนี้จะเป็นสีจริงและจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบพีชแล้วก็มีส้มนิดนึงเพื่อให้ปรับปากสว่างเน้นสว่างนะฮะเน้นธรรมชาติ
<laughs> ปากสว่างก็คือว่าเจอใครคือเมาตลอดปากสว่าง เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับและขั้นสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะติ้นให้ข้างในนะครับให้ข้างในดูเป็นแบบปากสุขภาพดี
เกาหลีเกาหลี
ถูกต้อง
คือหอมให้โจทย์มาว่าหอมมาชอบแบบสีลิปสติกเหมือน tint เขาก็เลยจะทำ tint เหมือนข้างในให้สีแดง
ใช่และที่สำคัญคือคุณต้นหอมเป็นลูกค้า VIP ด้วย
แปลว่าลูกค้าชั้นดี
ไม่ใช่ครับผมถ้าทำไม่ดีมีด่าที่หลังครับผม วันนี้ก็จะ
<laughs> นานไหมนานไหม
วันนี้เนื่องจากปากของคุณต้นหอมเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วคือตอนแรกที่มาคือปากคล้ำตอนนี้ไม่คล้ำแล้วคือนี่ง่ายแล้ว
ตอนแรกอ่ะ4 ชั่วโมงเพราะว่าปากคล้ำจริงๆแล้วก็ต้องใช้เวลาเขาต้องใช้เวลาลบก่อนถูกไหม
นะ ถูก
ลบสีปากก่อนให้มันเป็นแบบสีที่ลงสีได้อ่ะวันนี้กี่ชั่วโมง
ตอนนี้ผมให้ไม่เกินชั่วโมงนะฮะ
คุณภาพล่ะคือให้ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าอะไรทำฟรีขี้เกียจทำ
ไม่ใช่แต่ ไม่รวมอะไรไม่รวมยาชา
อ่า
วันนี้คือไม่เกินชั่วโมงเพราะว่าปากถ้าดูดีๆคือไม่คล้ำละถ้าไม่คล้ำเนี่ย ง่ายเลือกสีสบายเลยตอนนี้ให้เลือกสีสบายเลย
เออ
นะเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะเอาวางยาชา
โอเค